โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มารีวิวอะไรนะครับ แค่อยากจะมาบอกว่า Net PS iPhone หรือ Viper VPN และแอปอื่นๆที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ ก็ทาง AIS เหมือนจะปิดไม่ให้เราเล่นแล้วนะครับ ก็เสียใจกันด้วยนะครับ เพราะมีคนเอาคลิปไปเผยแพร่กันเยอะนะครับ ไปเผยแพร่กันเยอะ ทีนี้ระบบก็ปิดเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเล่นเน็ตฟรีเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเน็ตฟรีนี้ก็โดนปิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เติมเงินสมัครเน็ตไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีการใช้งานอะไรนะครับ ก็โดนปิดไปหมดแล้ว แอปเน็ตฟรี ก็คงอดเล่นกันไปอีกนานนะครับ หรือไม่ก็คงไม่ได้เล่นอีกเลยครับ คนที่ติดตามก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตาม ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะลบคลิปเน็ตฟรีดีไหม ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ติดตามกันไว้แบบนั้นนะครับ เผื่อมีข่าวสารหรือแอปอะไรดีๆ ก็จะมารีวิวต่อๆกันนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็แค่จะมาบอกว่าเน็ตฟรีที่ผมรีวิวหรือใครรีวิวก็ตามนะครับ ที่เกี่ยวกับ AIS นะครับ ก็ถูกปิดหมดแล้วนะครับ ส่วน True ก็เล่นได้ตามปกตินะครับ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ